ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ ครับมื้อนี้แอดเดินทางมานะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับอยู่ไสนะครับจุดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี กำลังกลับขึ้นมาดังฮือฮาอีกแล้วนะครับนะ ปู่ฤาษีนะครับวังจอกหลอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ โอ้เรียกรัฐบาลไทยของปู่นะครับแตกครับพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญก็ไหลเนาะครับเนาะ ครับลั่งไหลมา <coughs> เพิ่นโศกเพิ่นมันไหลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดเพิ่งจะเดินทางมาฮอดมาถึงก็เลย มาเกิน <coughs> ครับมาเกินสู่พี่สู่น้องเฮาชมบรรยากาศ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นโศกเพิ่นมันไหลเนาะครับเนาะก็เลย มาบ่ทันพิธีของปู่ หรือว่าจังไดนะครับพี่น้องครับ อ้าวกำลังเข้ามาฮอดมาถึงพอดี มาทันเหตุการณ์พอดีแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
อันธรรมจังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมาเต นะโม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ปู่กำลังทำพิธีนะครับเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แตกหกสามครับพี่น้อง รัฐบาลไทยของปู่นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พี่น้องมื้อนี้สิมีแนวทาง เด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะจงค่อยรอ ติดตามไปนำกันนะครับพี่น้องสิปัวปูอยู่ในพิธีอยู่เนาะครับเนาะ อ่ะพาพี่น้องเฮาชมบรรยากาศ ป่าไม้นะครับอยู่วังจอกหลอกนะครับพี่น้อง ครับหน้านี่ล่ะพี่น้องสิเหล็ก ช่วงหน้าแดดๆร้อนๆเนาะครับเนาะเหล็กมักจะมาแตกมาปังตลอดนะครับของปู่ฤาษี ครับนี่คืองวดแรกนะครับที่ แอดมาตามโดนแล้วนะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้มาตาม ครับปู่เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ไสนะครับพี่น้องเฮาจังค่อยไปติดตามกันอีกนะครับเพราะว่า พาพี่น้องเฮามาบรรยายสู่พี่สู่น้องเฮาฟังซะก่อนเนาะครับเนาะจังค่อยเข้าไป ชมแนวทาง รอบประจำวันที่งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะ ครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับแนวทาง รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับหรือว่าจะมีของแถมของฝากก็คือ ลาวพัฒนามาฝากพี่ตอนน้องเฮาคือเก่าเนาะครับเนาะ
ขอเลขผาและนาทีเลขท้ายสามตัว ข้างบนของรัฐบาลไทยออกวันที่ หนึ่ง ตรงกับวันอังคารเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรคายันตังทัตตังวิคังคะเรเอคาชาหิโอกาเสติทาหิสัทธมามะมา เรคายันตังเลขภารณาพีเลขท้ายสามตัวเจ้าข้าจงอาราธนานิมนต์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  นิมนต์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 นะโมปัสสะเจปัสสะมะอะอุ อุอามานะมะปัสสะเจปัสสะมะอะอุอุอะมะมะนะมะพะทะทะทะมะนะนะนะทะสะอุอะอิอุสวา อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนิมนต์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 เลขยันตังนิมนต์นิมนต์เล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 นิมนต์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  นิมนต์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 เทวบุตรเทวดาผู้แก่ตาทิพย์ที่นั่งกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าข้านิมนต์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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา มามนต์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  มนต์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 นิมนต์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 
เออมามาแห้งแต่ปูเออบัดโอ้
โอ้ โอ้
มาแห้งคักแต่ปูบัดเอาเอาเอา
โอ้ โอ้ โอ้
เอาสังเกตเบิ่งนะพี่น้องเอฟ
เด้อปูมาแล้วเด้อบัดเขาสิถามหยังถามเด้อ
ซี ปู่ชูมือขึ้นสองนิ้วครับ
โอ้นิมนต์นิมนต์นิมนต์เออเดี๋ยวเขาไปของไปไปไปที่นั่นว่าสักกันเรื่องประเด็นเนี่ยวะเออเดี๋ยววันนี้วันนี้ว่าเราไปเลยครับ
แล้ว ยกมือวนนะครับคล้ายๆเลขศูนย์นะครับพี่น้องเอฟ ซี เอาเบิ่งปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับ
อ่าผมนะว่า
มนต์ปูมนต์มนต์ปูมนต์มนต์ มนต์ปู โอ้มามาไก่เป็นตะเมียเถอะเนาะปูเอ้ยมามาแห้งเถอะเนาะเป็นจังไดเนาะ เอาถุงถูก ลูกหลานมาขอโศกขอหมาน้ำปูเด้อบัดนี้โปรดท้ายลูกหลานแม่เปิด หูเปิดตา
เปิดลาบ
บ่ทันเบิ่งปู่ ศูนย์ สองศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เอาเบิ่งให้ดีพี่น้อง
เลขท้ายสองตัวติปู
เก้า บน ปูว่าบนพี่น้อง
ปูว่าบน
ศูนย์สองศูนย์เก้าบอกปู หรือศูนย์เก้าตัวเดียว
ไปแล้วพี่น้อง ปู่ไปแล้ว จังเลย
มาปืนแต่เนาะ แล้วเลยเด้อบัด
นั่น น้ำตัว
น้ำ อืมเป็นบัดเตอร์ เปิดมาสนใจ เปิด เอาเอาปูเอ้ย
ศูนย์สองศูนย์สอง
โอ้ เอาไว้กันเอาไว้กัน
ศูนย์สอง
ศูนย์สองครับพี่น้อง ออกเสียงเลย ผู้ใดก็บ่
หลายเขียนบ่ไหนบ่มีจักบัตรมันบอกว่าตัวปึ๊กคักเนาะ วางไปบัดนี้
แม่งวดที่แล้วได้หลายปานใดแม่ งวดที่แล้วส่งมัน
โอ้ยงวดมาวังหันมันก็บ่ได้หลายดอก มันยังก็มาสองงวดหนึ่ง
งวดนี้งวดที่สองบ่แม่
งวดนี้งวดที่สามค่ะ
งวดที่สาม
ค่ะงวดนี้งวดที่สาม
เอา
อันว่างวดวังหันทั้งบนทั้งหลังเพิ่นให้
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
โอ้ยที่แรกเพิ่นให้สามสอง
โอ้
ค่ะ
เนาะ
บานนี้สามตัวมันถือเลขเข้าเจ้ามันบ่ได้
ครับ
มันอัน
นี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นโชคเพิ่นมันลังมานี่แม่นเบิดครับ เอา แม่สู้ขึ้นให้เบิ่งนะ
อันใด
เพราะว่าผู้แม่มาขอแม่นๆนี่
โอ้นี่เอา
ขอน้ำปูครับ
นี่เด้อ ได้เห็นหน้าข่อยคักหลาย
ไม่เห็นจังที่
บ่บ่นั่นครับบ่อันนั้นดอก เอาเอาดินเอาปากกาเขียนบ่ตัวใหญ่ปานใดพี่น้องที่แต่ว่าก็ชัดเจนอยู่ศูนย์สองกับศูนย์เก้าครับพี่น้อง ศูนย์สองกับศูนย์เก้า เอาขอบคุณหลายๆแม่
นะเอออย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ได้เอาผ้าป่ามาหาปู่คือปู่ว่าเด้
เลขสามตัวเรื่องถาม
อ กันนั่นตัว เอาละพากันตะเบิ่งตะมือเราก็ถามเรา
เออ ปูกับฝ้าไปพ้นเนาะ
เออแล้วก็มันเรามาแห้งโพด
เออ
มาแห้งโพด
อันนี้งวดที่สามที่แม่
จ้า
ปาดงวดที่สามประสันพี่น้อง พวกแอดก็เพิ่งจะมา เอามาตอนรับวันสงกรานต์นี่ล่ะเอาใส่วันสงกรานต์นี่ล่ะ
สามสองกับ
เดือนเมษา
เพิ่นให้สามตัวนั่นเจ็ดหกสาม
โอ้
มันก็บ่ได้ถ้ามันไปถือกันกับเลขย่ายไก่
ครับ
โอ้ยก็เข้าบนเขาล่าง
อือเขาทั้งบนทั้งหลังว่า
เอาพี่น้องพอจะแต้มผ้าไปบนตัวเลขก็ได้เหมือนกัน
ไปแต่งแต่งแต้มให้มันตัวใหญ่ๆผู้อยู่ใกล้ๆได้เห็น
แต่ เขียนเอาโลด
เอาโชคมันกันทั่วหน้าทั่วตาพี่น้องเฮา
ศูนย์สองกับศูนย์เก้าเหรอปู ศูนย์สองกับศูนย์เก้า
งามหมดเลขม่วงงามอย่างนี้
นั่นแหละมันก็ไก่ของเขาสั่งมัน
เสียงงามครับมันมาเห็นว่าสามสองไปว่ามันงาม
เอาฮะ
โอ้ยเห็ดคักขึ้นอย่าง
หาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพราะว่า เลขบ่งามนี่ล่ะมักมานะครับ
บอก
ปูตะปูขนาดปู หล่างเทียมกะ
สี่ให้เฮาความ
ปูก็ยังว่าบ่งามอยู่ หลังจากปูออกจาก ปูแล้วเนาะครับเนาะ
บอกคักเนาะ
เออ บ่คักงวดลงหางวดก่อนคือกันงวดก่อนเก้าสี่
งวดเก้าสี่
งวดเก้าสี่กับคักคือกัน นี่งวดที่สาม ทุกข่อยมานี่งวดที่สาม
เอา ยังมาทันอยู่ดอกงวดที่สามเนาะแม่เนาะ
เออ
<laughs> ยังมาทันอยู่
แต่แต่แต่ว่า
มาท่านกับท่าน
วันเลขออกนั้นมันเป็นยังไงวันเลขออกนี่บ่เฮ็ดมันก็อยู่บ่ได้คือเก่า อยู่สองคนกับแม่บ้านนี่ก็ต้องเคี่ยวเขาแต่งของขึ้นมาคือเก่า บอกเลย วันเลขออกตอนเช้านี่
สามตัวของ คัก
บ่ได้กลับพร้อมอันเชียนาดี
ครับ
บ่บ่ได้โฆษณายาดี
ครับปู่ครับ
คือมันเป็นมาอย่างนั้น
ครับเข้าใจอยู่ปู่
สามรอบเลย
แปลว่ามื้อ
บอกอย่างนั้นเลยเนาะ
ปู่มื้อวันที่โค้งสุดท้ายนี่ให้ ให้ผมมาตามอีกบ่ปู่
จ้าจ้านี่วันที่หนึ่งตอนเช้านี่
โอ้วันที่หนึ่งตอนเช้าเลย
ว่าได้เลยเออ ถึงจะบอกขอ
ครับ
เนี่ยนะถึงบอกขอก็เข้าคือเก่ามาคือเก่า
ศูนย์สองศูนย์เก้า เฮาก็อย่าลืมบนล่าง
อืม
ในปูน่ะ
อย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
พระเท่า
บนล่างไปกลับอันนี้พ่อ
เออฝ่าเท้า
หรือต่อไป
แต้มเขียนอันนี้พ่อแต้มเขียนตะบน
เออ
เพราะว่าปูซี่ขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ
ของของบ่แม่นของปู่หรอกของแม่โส
เฮาก็กันล่างนะ
เอามาสร้างบุญบุญเพราะบุญของแม่โส
อืม โอ้
จักไปอยู่ไหนมาตั้งไปหลายจังหวัดแหละแต่ว่าต้องย้อนมานี่คือเก่า
วันนี้เรียกพ่อเตรียมมือหันกับ
อืม
ฮะ
ห้ามันไก่เคียงของปูเลยเพราะเขาขึ้นขึ้นลงลงหน่อย
แม่น มันขึ้นมันลง
ครับแปลว่าปู่ มื้อเลขสิออกให้ ลูกหลานมาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกมื้อนั้นแม่นบ่
บ่ต้องบอกเลยว่ายังไง
เออยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าเพิ่น
ยามมื้อเช้าเนาะ
เออคือ
ก็สิมาอยู่
ครับเนี่ย
อยู่บ่ได้
เสื้อไหนก็ได้คอยติดศูนย์เนาะป่ะ
เออ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามกันอีกนะ นะครับนี่
ยังว่าเก้าสี่กับตอนเช้า
คือรถคอยมันติดศูนย์
ครับนี่คือ
วันนั้น
งวดที่สามแล้ว
งวดที่สอง
ล่าง
เนาะครับเนาะ
ก็
ไม่มีกลาง
ไอ้หก
ได้ทั้งล่างทั้งบน
เอาแอดก็ยังสั่นอยู่นะครับว่าปู่มาแห้งนะครับ
สาม ตอนเช้าคือเก่าบ่ต้องกลับบ่ต้องขึ้นบ่ต้องลง
เอา
แม่นบ่พ่อ
ปาดเข่าสองงวดซ้อนนี่คืองวดที่สาม
งวดที่สาม
พี่น้องเฮาก็
นะครับพี่น้อง
เรื่อยๆ
เอารอติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ